ฮะ อ๋อได้ครับขอถ่ายรูปมาฝาก FC แล้วครับเนี่ย <laughs> อ้าวเลยต้องช่องยูทูบเลยครับ ขอบคุณครับผมครับขอบคุณครับ <laughs> บรรยากาศบ้านหนองสอครับแถว ตำบลลำปาวแถวเขื่อนลำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ บ้านหนองสอ บ้านหนองสอตำบลลำปาวแถวเขื่อนลำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์ครับเนี่ย บรรยากาศแถวตลาดเขาครับเนี่ย อยู่ติดถนนเลย เราหากินก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆก่อนครับ ครับเรามากินก๋วยเตี๋ยวต่อครับอยู่ หน้าตรงข้ามตลาด บ้านหนองสอครับก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นโกรวยเนี่ยครับนี่ นำมาย่ายลูกชิ้นโกรวยป่ะ ลูกชิ้นโกรวยครับ เนี่ย นะครับ โอ้
เส้นเล็กก่อนจ้า
เส้นเล็กครับก็ต้องลวกเส้นโดนนะยาย ผมมักแบบยำแบบ ซ่องแบบนั่นจักหน่อยนะ ครับผมสวัสดีครับผมที่ไม่ได้ FC หลายแต่ว่ามาพอได้ FC เดี๋ยวมูโต <laughs> FC หลาย ว่างหันแบบว่า เนี่ยครับอยู่ใกล้ๆตลาดนะครับตรงข้ามตลาดเลย ตรงข้ามตลาดบ้านหนองสอที่เราเดินถ่ายเมื่อกี้ ติดถนน ครับบรรยากาศหน้าร้านก็ประมาณนี้แหละ ก็จะเป็นบ้านชั้นเดียว <laughs> เลยยายมักผักหลายเลยยายเอาซักซ้ำนั่นก็ได้เลยครับ
จ้า บ่มักนิ่มมันวะ
เห็นไหมครับ
บ่มักนิ่ม
เน่นเลยยาย ซ้ำนั่นนะยายผักถือแล้วครับ เส้นผมมักลวกโดนนะ
คือว่ามักแข็งแข็ง
ฮะ
คือว่ามักแข็งแข็ง
มันกับบ่ได้หมายว่าแข็งคักนะครับยายมักแบบนั่นนะ ผมเห็นเด็กผม น้ำใสได้ยาย
น้ำใสบ่จ้า
แม่น้ำใสน้ำใสครับ โอ้ ครับผม
ครับ
ครับครับครับ
มาใส่ครับ
ฮะ
โอ้สวัสดีครับไปออกช่องคนดังว่า
เอ อหวัดดีหวัดดีน้องหวัดดี มาพ่อ FC แต่ว่าบางหันกับขอถ่ายรูปที่ตลาดก็มี
แม่นอยู่ครับเจ้าไว้ใส่ครับ
ไอ้มาตาเชียงลำปาวมาทหารเกียรติ
มาเล่นบ่ครับ
เออสิกลับบ้านเนี่ย
สิกลับบ้านมันไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อนบ่
เออไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อน
โอ้สวัสดีครับ FC
ครับผม
โอ้ยอ่านเอาให้ลูกนะครับ
ฮะอ๋อไทยกับไทยแล้วสิกินก๋วยเตี๋ยว
กูต้องเปิดแฟลชแหม มึงก็จำเลย
หรือกล้องตาพอดีลูกพ่อเอากล้อง
อ๋อกูบอกว่ากูต้องเปิดแฟลชเว้ย
โอ้ยเปิดเองโอ้ย
เออเดี๋ยวออกช่องคนดังว่ามีผมครับ
ครับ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 
เกิดครับ
อ๋อดีว่าดีว่าดีว่าดี ถ่ายครับถ่ายถ่าย
FC ตัวเล็กไหม
ครับครับถ่ายครับถ่าย
มีตั้น
ได้ครับผมยิงลงเลยครับ
โอเคครับ
ได้ปะ
ได้ครับ
ครับผมโอเคครับผมโอเคแล้วผมขออนุญาตกินก๋วยเตี๋ยวด้วยบัดนี้ เดี๋ยวครับก๋วยเตี๋ยว
นั่นเอาคลิปไปลงครับเดี๋ยวผมไปให้ครับ
ครับผมครับ มือ